สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแทนในช่วง Unbox the Picnic กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปเปิดกล่องปิกนิกกัน แต่ว่าข้างในจะเป็นอะไรต้องไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนปลาหมึกดองรสญี่ปุ่นนะคะ หน้าตาก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างต่อไปนะคะ นี่เลย นี่ค่ะเป็นบลูชีสนะคะทุกคนทำไมเมื่อกี้พี่เค้กได้แบบว่าดอกไม้ทอดดอกไม้อะไรอย่างนั้นนะทำไมหนูได้อย่างนี้ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ นี่นะทุกคนนัตโตะคืออันเนี้ยเห็นแบบว่าเห็นวีรกรรมนางมาแบบเยอะมากทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube นะทุกคนว่าแบบคนกินแล้วเขาอ้วกกันอะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าวันนี้เราจะรอดไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นี้เลยค่ะปลาหมึกดองปรุงรสญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าปลาร้าญี่ปุ่นนั่นเอง จะบอกว่าเนี่ยสายปลาร้าอยู่แล้ว นี่นะคะ มาเราชิมกันเลย อืม ไม่ได้ทุกคน <laughs> อาจจะไม่ไม่ถูกปากเรานะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบก็น่าจะโอเคนะคะ ก็ใครอยากกินก็ไปซื้อตามกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหนูหนูก็ไม่ซื้อแล้วนะคะ อุ้ย ทำไมอะทุกคน ทำไมหนูได้แต่ของแบบนี้มันเหมือนแบบถุงเท้าเน่าอะ เออไม่ไหว นี่นะคะทุกคน คือไม่ได้กินให้อร่อยแต่แบบกินให้รู้รสชาติอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะอย่างที่สามนะคะ จะบอกว่าเกือบตายนะคะสองเมนูแรกเดี๋ยวเราจะมาถึงฆาตกับเมนูนี้จริงๆนะนะคะทุกคน นี่นะคะคือนัตโตะหรือว่าถั่วเน่านั่นเอง ก็คือได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาเยอะมากเลยนะคะ อืม ของหนูแบบได้ของน่ากินเนาะแบบว่าแบบพี่เค้กได้อะไรอะแบบดอกไม้ทอดไม่เห็นน่ากินเลย ต้องแบบต้องอย่างหนูนี่ อืม นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสโชยุหรือเปล่า น่าจะเป็นเป็นซอสของเขานะคะ ไม่แน่ใจว่าคือซอสอะไร ส่วนสีเหลืองๆเนี้ยคือมัสตาร์ด วิธีการกินนะคะ ก็คือจะเทสองซอสตัวนี้ลงไป แล้วก็ใช้ตะเกียบคนๆนะคะ คนให้มันยืดใช่แล้ว นี่เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ทุกคนตอนนี้จมูกหนูคือไม่ได้รับกลิ่นอะไรทั้งสิ้นแล้วนะคะ เพราะว่าโดนบูชิทำลายไปแล้ว นี่เราจะมาลองชิมน้องอันนี้กันก่อน ยังไม่ค่อยรู้รสเพราะเรายังไม่ได้ใส่เครื่องปรุง เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย นี่นะคะ แล้วเราจะมาคนกันเลย เคยเห็นแบบใน TikTok ที่เขาคนกันมาแบบฟินมากเลยอะเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนขี้มูกเลยทุกคน อุ้ยกลิ่น กลิ่นมันแบบ เหมือน เหมือนแบบกลิ่นแบบกลิ่นเมจิกเลยทุกคน เมจิกบนกระดานนะมันมันมันอย่างนั้นเลยอะแบบกลิ่นเคมีอะทุกคน เราจะมาชิมกันเลยนะคะ อืม อร่อย แต่แบบมันจะมีขมปลายๆนะทุกคน อืมแต่อร่อยอร่อย มันแบบว่ามีกลิ่นของมัสตาร์ดด้วยไงทุกคน อร่อยอร่อย อันนี้อร่อย ถือว่าแบบเป็นเมนูล้างปากที่ดีนะคะ ตอนแรกนึกว่าแบบว่าจะตุยเพราะแบบนัตโตะแล้วแต่ก็รอดให้คำหนึ่ง อืม อร่อยมากเลยอะโอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาบอกนะคะว่าเราเนี่ยชอบอันไหนมากที่สุดนะคะสามอันดับด้วยกันเลย เริ่มจากแบบว่าที่ไม่ถูกปากที่สุดละกัน ก็คือนี่เลยทุกคน ไอ้เจ้าบลูชีสตัวนี้ก็คือเลือกได้ในชีวิตนี้จะไม่กินอีกแล้วนะคะ ทุกคนคือกลิ่นมันไม่ได้เลยมันบะได้เลยอย่างต่อไปนะคะนี่เลย ปลาหมึกดองญี่ปุ่น อันนี้คือแบบมันมีแบบว่าอย่างอื่นให้กินด้วยอะไรเงี้ย ก็อาจจะโอเคขึ้นมาหน่อย แต่ก็เลือกได้ก็ไม่กินเหมือนกันนะคะ และอย่างแบบว่าที่ก็โอเคขึ้นมาหน่อยก็คือกินได้แต่ว่าในชีวิตประจำวันก็ไม่กินดีกว่านะคะ แต่ก็อร่อยดี อันนี้เลยนัตโตะทุกคนจะบอกว่าไปหากินกันนะ อร่อยมาก ตอนแรกคิดว่าจะตุยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แทนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามพวกเรานะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง Mono twenty-nine Music Station นะคะ กด สองศูนย์สอง ผ่านกล่อง สาม บี บี GIGATV นะคะ แต่ว่าวันนี้แทนกับพวกเหล่าของอร่อยอร่อยของแทนขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน